ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬที่เราเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปขายน้ำอ้อยวัดจันทวารีบ้านหนองจันทร์ อ้าวลุ้นกันคือเก่าล่ะ เด้อว่าสิมีหม่องจอดบ่ เพราะว่าเฮาซุ่มไปเลยเฮาบ่ได้จอง แต่เขาเจ้าก็บ่ได้จองคือกันแหละแต่ว่าก็ไปเฮาไปสวย จักมันเฮ็ดอีหยังอยู่ ไปติดตามไปนำกันเด้อว่าเฮาสิได้จอดหม่องใด เฮาสิได้เบิ่งหมอลำใกล้ๆบ่
จอดที่ไหนได้เนี่ย จอดที่ไหนได้ เอาเลยวันนี้วันเนี่ยเอาเลยวันนี้
เป็นจังไดเนาะอีแม่ทางบุญได้เอารถ10 ล้อมาบ่มื้อนี้ เห็นนั่นพากันไปสอยดาวได้อันนั้นได้อันนี้เบิ่งเคิงเบิ่งเคียงถือมาโอ้ยผู้ขาไปสอยมาได้แต่น้ำตาล <laughs> สงสัยชีวิตจะขาดหวานนะคะช่วงนี้ได้แต่น้ำตาลกับน้ำยาปรับผ้านุ่มอยากได้กระด้งกระเด้งน้ำมูกับบ่ได้พี่น้องเลยสงสัยบุญบ่หลายสิได้เฮ็ดบุญต่ออยู่ดอกอ่ะช่วงนี้อาจารย์ก็ดีก็ลำบุญให้ค่ะสาวนักเรียนเวียนเกียร์ค่ะ อยากฟังแบบใดขอกันขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าคูเด้อ เจ้าอีแม่เจ้า เจ้าใส่แดง มองในจิตที่รักมากมายมีแฟนหญิงแฟนชายใจก็มาอะไรพอนี้นะขอความเมตตาน้องสิบว่าราคามาแฟน มีแนวลำตามแนวลำตามเส้นละตามเส้นทางจะมาตามทางเราได้คนเราเกิดก่อนจังยังดึงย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 ังอ้าวพ่อสั่งให้มักวางบ่แม่ เพียงยังคะ เป็นไรแต่มันสมิงไม่ตีกินละสิ่งกับปอนปอนปอดิ้งปันปอนยังปอดิ้งปันปอดิ้งปันปอนแน่นอนจริงจริงแล้วก็ยังจริงจริงเฮ้จริงแล้วก็ยังจริงจริงเลยจริงแล้วสิ่งกับปอนปอนอย่างนี้ไปนอนอย่างนี้ไปนอนมาสิ่งกันอีกก่อน ไปนอนกลางวันอีแม่ไปเศร้าความได้แม่จังสิเธอปวด บางคืนนั้นได้มาเล่าอันนี้ก่อนก่อนก่อนที่ผ้าวันก่อนก่อนก่อนที่ผ้าวันก่อนสิ่งก็ปากแรกได้ว่าให้ได้ไหมต้องการเพียงไร เออต้องพันแก้วมาจังสิแม่จังเถื่อ กินฟรีกินบ่ได้ แต่กินฟรีเราของมันขึ้น ผิดกติกาเป็นบ่ เอาน้ำมันมีขวดเดียวสิ เจ้าภาพเอ้ยขอน้ำหลังเวทีเด้อ อันแดนเซอร์ก็เลยแย่งกันก็ไปก็มาอยู่ อาจารย์ต้องเรียนดาก็ให้ได้ผัวเจ้าคนบ่นี่เนาะ แม่ได้จอจากคำติดตั้งคนทางเอาว่าแพ้แล้วสันแหละเอกมาเขาแนวกับแม่ทาง
โอ้เหล่าแก้วนี่เปลี่ยนชีวิตได้อยู่เนาะบางคนละคนเลย
นี่เรามาเอาเงินเนี่ย อยากเรายาลุยาอาตาขอไปเป็นผู้ซักขอกับเรื่องนี้ละพอมาตัวตรงนี้ตัวคนเดียวปกติมาห้องงานไม่เอางานเลยนักเรียนก็ตาบันมาไม่พอคนมาเลยบักชวนเพียงก่อนโบราณไปหามารัตาบ้านโลกมาเดินเดินตอนนี้ก็จะได้จดหมายให้ที่ความเดียวเลยยังมีฟังนางเดินทางพ่อบอกแฟนพ่อมารูปละการได้จอได้จอได้จอจอ อันได้เดาได้เดาได้เดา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 โอ้ยเอากันไปฉี่เขาถู ปาดกระโดดหนีต่ำกัน
บ่เดาคักเดาแน่อยู่คอยละรุ่นน้ำบัว
เจ้าใส่กันจนไง ไงหลังทวน เรียงหน้ากระดานค่ะเรียงหน้ากระดานเลยนะคะอย่าเด้าใส่กันเด้อกระดองหีมันต่ำกัน กันได้จอได้จอได้จอจอจอ จอจอจอ อ่ะสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
เอาทางที่ยังคนเทพปัญญานี่เด้อ คณะเดียวกันก็เพิ่น
สิก่อนแบบบ่ถาม อะไรจ้า อันเด็กต่อเด็กต่อเด็กต่อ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 
โอ้ยังข้างจะรออยู่เรา โอ้
ตายวะ
ยเนาะ
เจ้าคือบ่ข้าง แสดงว่าเจ้าบ่ถือกันกับมือกลองปานใด เจ้า
จะรอ
จออีกบ่ อันได้จอได้จอได้จอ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  อันนี้ลูกสาวผู้ใด ผู้นั้น
นั่นลูกไปเมียไปไม่แล้วดีเด้
เอาสิอีลา อีลาอีลา ขึ้นมาสู่ มาขึ้นมาทั้งหันเลยเร็วขึ้นมาพี่ขึ้นมาโชว์ตัวแอลดีดี จ้างขึ้นไปที่20 บาทมามาเร็วเร็ว สมัครใจบ่กล้าขึ้นเวทีบ่ได้ก็บ่ได้เด้อ เอาอหย่าง
อันนี้ก็
อหย่างสิสู้กันนี่หลีเตี่ย สุดเจ้าใจบ่ ใจบ่เอาขึ้นมาขัดใจนะขึ้นมา ก็ต้องถามหาดอกกัน20 บาทนั่น เดี๋ยว เขาบอกว่าจังซี่เขาสู้ตายเจ้าสู้บ่
สู้
ผู้สาวบ้านไหน
ศรีวิไลจ้ะ
ศรีวิไลจ้าผู้สาวบ้านไหนคะ
บ้านดงเสี่ยวจ้า
ดงเสียวนี่อยู่ไสฮะ
อากาศอำนวย
เดินทางมาไกลอยู่ตัวนี่ จ้า ตรงหยัง โอ้ย อันนี้มันบ่หลุดง่ายดอกค่ะ แต่ไปดีอยู่ โอ้ยเอาเพลงใหม่แล้วโอ้ยอยากฟังเพลงโบราณกีฬานี้ตรงโอ้ยบ่เบาถือใจ คันว่าหีเนาะบัดนี้ มาสร้างขามนาขามตาคักแท้ เดี๋ยวตีบร่วมเด้อตีบร่วมเด้อคาเวทีเด้อ อ่ะเดี๋ยวอันนั้นมาจากบ้านไหนคะ
น้องจันค่ะ
น้องจันมาสั่นบ้านเจ้าภาพเจ้าต้องเอาให้ได้เด้คันบ่ได้นี่บ่ยอม เอา สาวสิวิไลอันได้ต่อได้ต่อได้ต่อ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  น้องจันสู้สู้น้องจันสู้สู้น้องจันสู้สู้ เอาที่อากาศทำให้เขาบ่สู้ เอี้ยวมันเป็นแพ้เขาแล้วบ่ลูก โอ้ไม่ยอมไม่ยอมคนละยก มาด้านนี้ด้านนี้ ขอเสียงให้กับแดนเซอร์หน่อยแล้ว อ่านได้จอได้จอได้จอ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  อ่านได้จอดาวตั้งไปตั้งไปทางเขาก็แต่ละสันละให้มาเอาเดียวกับไม่ห่าง เดี๋ยวจะให้คะแนนนะคะ กรรมการจะให้คะแนนเป็นกลางมากที่สุดเลยนะคะ เอาเป็นกลางเด้อเอาเป็นกลางเด้อบ่ได้เข้าทางไผเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอีเมียไป
เรียบร้อยเลยจะได้ไปเก็บทานอยู่หล่ะไอ้เบิ่งเลย
บ่เอาไปถิ่มเราบ่ไป เอาขอบคุณค่ะผู้มีหยังให้สิขอบคุณค่ะจังได อ๋ออยากขอบคุณค่ะที่ได้ที่หนึ่งเหรอคะ20 บาทเดี๋ยวให้20 บาทนะคะ ต้องให้สักจะเป็นอยากเดาเนาะ ว่าสิให้ลงไหนยังไม่ยอมอยู่ ว่าสิเก็บค่าเวทีอย่างบ่แม่นยังมาเอาแล้วแต่บ่รับ โอเคค่ะ เตรียมตัวนะคะ หน้ากระดานเรียงกันหน้ากระดานหน้ากระดาน เด้าไปข้างหน้าจะเด้าข้างหลังเด้า เอ้ยมันให้เขาตอบกระดาษเนาะ เสื้อซัวในจังหวัดนะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ฟ้าลงข้างหน้าเลยบัดนี้ เอา อย่าสู้กันอย่าสู้กันสีกันมันยังมีแห้งเอาลงไปบัดนี้ โอ้ยโอ้ยเอาเงินก่อนขอบคุณค่ะ นี่ยังก่อนแม่ โอ้ เอาอีกดิแม่ ก็เห็นแต่ลูกร้องแม่ เอา อาจารย์กติเขาเต้ยหาบอกลงจักหน่อยกันแล้วกันจังมาจัดผลงานเพลงสายๆเพิ่นกันแล้วกันค่ะจังมาพูด บุญคุณนี่มากล้น น้
มากล้นตั้งแต่ก่อนวันนี้ไกล คอยเป็นกำลังใจจนว่ามีวันนี้ แม้10 ปีบ่นี้นา ไปมายังคือเก่าแฟนเอ๋ย ยังเป็นลูกหมู่เจ้า คอยกินข้าวหัวพา ขอบพระคุณ เด้อแม่ป้า น้อแม่ป้า พอลุงใหญ่ ผู้ใจดี แม้10 ปี20 ปี สิบ่ลืมพระคุณท่าน สิบ่ลืม พระคุณท่านพระคุณท่าน แฟนมีเมตตา เชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้น ยัง เราอยากเป็นอย่างนั้นที่เคยหวังคิดครั้งก่อนมาโชคอย่างดี ที่แฟนมีเมตตาหากคงจำต้องฟ้าคงให้สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ เชิญ มันเล่นให้มีใจใส่ซองมันเล่นให้มีใจใส่ซองเชื่อกับพี่น้องว่าดังกองอยู่ยามที่ผู้บ่ได้นั้นเล่นพูดถึงไปบนความผูกพันในซอยสมัยแฟนในใต้ที่ค่อยไปทุกบอนแฟนในใต้ที่ค่อยไปทุกบอนผมยังนอนจิตพอบ่ลืมได้บ่วิ่งฉีกบ่ชินดินบุญเนินมาฟังตราบถึงมีชีวิตสิบ่ลืมคุณท่าน สิบ่ลืม พระคุณท่านพระคุณท่าน ขอบพระคุณ
มากีฬาเด่นกับมาน้ำเขา เฮ้ย เอ ใจอีสานเป็นคนดอกพัดดินได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องเส้นมือใจอีสานเป็นคนดอกพัดดินได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องเส้นมือดินแดนมีเพลงละกันตึงใจอีสานเห็นเบาดอกกันตึงแต่เจ้าเพลงเฮาเป็นภาษาเขมร ก็ต้องอยู่ฟังนี่มันมักฟังนี่ ต้องบนทะเลหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ ต้องบนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ จ้องตาเย็นชาเห็นใจแท้จ้องตาใจแต่ละตั้งแต่ผู้บ่าวเขาแม่อีสานจ้า มาอีหลาเด่นกับมาน้ำเขา เด้อ ใจอีสานเป็นคนดอกพัดดินได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสงตึงใจอีสานเป็นคนดอกพัดดินได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสงตึงดินแดนมีเพลงดอกกันตึงใจอีสานเห็นเบาดอกกันตึงแต่เจ้าเพลงเฮาเป็นภาษาของแม่ ต้องอยู่ฟังนี่มันมักฟังนี่ ต้องบนทะเลหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ ต้องบนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่จ้องตาเย็นสาเห็นใจแท้จ้องตาเจนแต่ได้เป็นตักแท้ผู้บ่าวเขาแม่อีสาน แล้วสุดยอด ส่งเสียงดังๆหน่อยเลย ต้องบนทะเลหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่จ้องตาเย็นสาเห็นใจแท้จ้องตาใจเต็มเป็นตาแท้ผู้บ่าวเขาแม่อีสาน นะคะทางด้านหน้าสกอนกันละกันเนาะขอบคุณผู้ชายค่ะ ฟังซ้ายรอบนี้พ่อคุณแม่ค่ะฟังซ้ายสักก่อนค่ะ จากไอ้ละฟังไทยทั้งสาวกาดมาก็เพื่อหางยาวก็จะไม่ละกินใจสาวคือหัวแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานไหว้พระธาตุพนมไอ้พระเดินเจ้าสาวเราเอียงใจจะเมื่อนั้นละคือหอดบ่ไหวแต่ฝันเห็นเจ้าบ่าวไทยยานเดยานใจไอ้สิลืมสาวลา ยกเด้อยกเด้อยกตีนเด้อมันไกลจะได้ ลมบอยบอยใจลอยคือหอดผู้บ่าวเบิงลำโพงคนพวงไหลลงยาวๆอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวมอบให้สาวลาวแล้วเป็นเองสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงเองดอกสาวเล่าบ่าวไทยลำโพงหรือสิมาของใจกะแสดงว่าเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมายสิกันใจสอง เดาจังไหนเดาจนว่าลมจะได้ เอาสู่เขาเด้อผู้สาวสู่เขาเด้อ ลมบอยลอยใจลอยกูหอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงคนพวงไหลลงยาวๆอยากถึงหัวใจผู้บ่ อยากคือหัวใจผู้บ่าวบ่ผักสาวลาวแล้วไปแงสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงในงานดอกบ่สาวเล่าบ่าวไทยลำพงหรือสิมาขวางใจกัจดาเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง อย่าไปยอมไปไม่เลยกันละกันค่ะ ม่อนกันนี่เอาพักกินเหล้าผู้ใดพักกินลูกชิ้นเดี๋ยวนี้ เชิญ ไปบอกลูกพี่ชูมาเด้อไปบอกลูกพี่ชูมาเด้ออีหลาเด่นเด้อ ออดวอนค่ะติดตามหน่อย
อาจารย์บาทเด้อเจ้า
ไปนาซายปะ
ครับผมสาว
นาซายก็มีมาไม่เขา นาซายก็มีปะ นาซายก็มีแม่นบ่มื้อนี้
น้ำเพิ่น
ว่าไปแล้วไปนาซายแล้วนี่
อันนี้เบิดรอบสำหรับไล่ทางแล้วค่ะอันนี้คะแม่นสมอ
เอ้า ครับ
เอาสันจักให้เบิ่งสักก่อนสันอาจารย์ แม่อ้อย
เป็นยังไง
โอ้หนูร้องแล้วฮักน้องตอนเมามา
บุญบ้านใดหมอลำอยู่ไส
อยากฟังแบบใดขอกันขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟูเด้อ
เดี๋ยวเราสิจัดมาให้เบิ่งเด้ อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬเด้อ ขอบคุณครับ